พระเจ้าให้เราฝึกละไง อย่าลืมนะว่าในนิพพานเนี่ยไม่ต้องมีบุญละ ไม่ต้องใช้อะไรแล้ว ฉะนั้นถ้าคนที่ให้แล้วหวังผลอยู่เนี่ยแน่นอนไม่ถึงนิพพานแน่ ต้องเกิดอีก ถ้าเราไม่อยากเกิดแล้วเนี่ย ในแง่มุมของการให้เนี่ยพอให้แล้วก็ต้องปล่อย อันนั้นไม่ใช่ของเราแล้วนะทิ้งเลย ไม่ต้องหวังผลที่จะได้เลย อย่างที่พระเจ้าบอกอะ ตรัสไว้กับภูมิชะ ภูมิชะเปรียบเหมือนบุรุษต้องการน้ำมัน แสวงหาน้ำมัน จึงเที่ยวเสาะหาน้ำมัน เกลี่ยงาป่นลงในรางแล้วคั้นไป เอาน้ำพรมไปพรมไป ถ้าแม้ทำความหวัง แล้วเกลี่ยงาป่นลงในรางคั้นไป เอาน้ำพรมไปพรมไป เขาก็สามารถได้น้ำมัน ถ้าแม้ทำความไม่หวัง ถ้าแม้ทำทั้งความหวังและความไม่หวัง ถ้าแม้ทำความหวังก็มิใช่ ความไม่หวังก็มิใช่ แล้วเกลี่ยงาป่นลงในรางคั้นไป เอาน้ำพรมไปพรมไป เขาก็สามารถได้น้ำมัน นั่นเพราะเหตุไร ภูมิชะ เพราะเขาสามารถได้น้ำมันโดยวิธีแยบคายฉันใด ภูมิชะฉันนั้นเหมือนกันแล สมณะหรือพราหมณ์พวกใดพวกหนึ่ง ที่มีการเห็นถูกต้อง การดำริถูกต้อง วาจาถูกต้อง การกระทำถูกต้อง อาชีพถูกต้อง การพยายามถูกต้อง การระลึกถูกต้อง การตั้งจิตมั่นถูกต้อง ถ้าแม้ทำความหวังแล้วประพฤติพรหมจรรย์ เขาก็สามารถบรรลุผล ถ้าแม้ทำความไม่หวัง ถ้าแม้ทำทั้งความหวังและความไม่หวัง ถ้าแม้ทำความหวังก็ไม่ใช่ ความไม่หวังก็ไม่ใช่ แล้วประพฤติพรหมจรรย์ เขาก็สามารถบรรลุผล นั่นเพราะเหตุไร ภูมิชะ เพราะเขาสามารถบรรลุผลได้โดยอุบายแยบคาย คือตรงนี้หมายถึงว่าถ้าคนนั้นน่ะปฏิบัติถูกแล้วเนี่ย ผลมันก็ถูกต้องตามมา แต่ถ้าปฏิบัติผิด ผลมันก็ผิดตามมา